สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยว คาเฟ่ย่านลำลูกกาคลอง 5 ปทุมธานี ที่ร้าน jana cafe and Bistro ที่นี่บรรยากาศช่วงเย็นๆ บอกได้เลยว่าเด็ดมากๆ jana cafe ยังมีมุมสวยๆ ที่เหมาะสำหรับสาวๆ ที่ชอบการถ่ายรูป โพสท่าถ่ายรูปเท่ๆ คู่กับรถสวยๆ กับบรรยากาศสบายๆ ในส่วนของอาหารและเครื่องดื่ม ต้องบอกได้เลยว่าเลิศรสกันเลยทีเดียว เมนูแนะนำ สลัดซี่โครงหมู ทานคู่กับผักสดๆ หวานกรอบดีงามมาก จุดเด่นอาหารที่นี่ คือวัตถุดิบของร้านที่มีคุณภาพ ใช้ผักปลอดสาร ที่นี่เก็บผักเป็นเวลา เพื่อให้ได้ผักที่หวานกรอบมากที่สุด ที่ร้าน jana cafe and Bistro มาพร้อมโซนให้เลือกนั่ง ทั้งห้องแอร์และโอเพ่นแอร์ ที่นี่มีกิจกรรมและของเล่นให้เด็กๆเล่นมากมาย มีจักรยานให้เด็กๆปั่น จักรยานผู้ใหญ่ก็มีนะคะ ยิ่งครอบครัวไหนมีเด็กๆ รับรองวิ่งเล่นกันเพลินแน่ๆ เรามาชมบรรยากาศข้างนอกกัน ตรงนี้คือที่นั่ง outdoor มีหลายโต๊ะ นั่งชมวิวทุ่งนา รับลมชิลๆ ตรงนี้คือทางเดินเพื่อที่จะไปโซนสวนสัตว์ เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องกวาง แนะนำให้มาตอนเย็นๆ บรรยากาศดีมากๆ มีหุ่นไล่กาด้วย รังนกเข้าไปนั่งและถ่ายรูปได้นะคะ ตรงนี้ก็มีไก่หลายตัวให้น้องๆมาดู ตัวเล็กน่ารักมากๆ กรงนกยูง เดี๋ยวเรามาดูน้องนกยูงกันดีกว่า น้องๆยังตัวเล็กอยู่นะคะ ไก่ชนสวยๆมีหลายตัว อันนี้น้องกวาง ตัวที่มีเขาน่าจะเป็นตัวผู้ ไปดูน้องวัวกันต่อเลยนะคะ น้องวัวเป็นวัวพันธุ์ชาโลเล่ ให้อาหารน้องๆได้เลยนะคะ jana cafe มาได้ไม่ยาก อยู่ถนนเลียบคลอง 5 ลำลูกกาฝั่งทิศตะวันตกเข้าได้2ทาง ฝั่งถนนรังสิตนครนายก เข้าช่วงวัดมูลจินดา และฝั่งถนนลำลูกกา ถนนเลียบคลอง 5 และนี่เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่น่าไปนั่งมากๆ จิบกาแฟทานเค้กแบบสบายๆ แถมได้รูปสวยๆลงอินสตาแกรมอีกด้วย